คือสาเหตุนี้พิเทียงกันเรื่องลูกนี่บตอตอนนี้มิดนะปู่หาเราอยากได้เราอยากได้แหละแล้น่ะจะเอางานในห,หน้องน่ะส้ำล้านแล้วห้องบอกเอาเอาบอกเอาบนในห้องห้องเงินว่าเพิ่นนะบอกกับเมียเผิ่นนอาา้อันนั้นชิบหายนอกเพิ่ออยู่ในอยู่ปากเซอยู่ปากเซแหละแต่สิค้ายีืนในหาต่อได้แล้วประมาณหาล้านบานในห้องเงินบันเนห้ากับห้าเงินมาเลยเ้าก็ กลบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สู่ผู้สู่คนเดินเาพี่น้องเนะาะบอกว่าจะเป็นฝั่งลาวเนอะอรเดียวฝั่งไทย ต่างๆประเทศนะกตยิ่งที่ต้องทานเขาสู่ซองเบาวแสนบ้านเฮาอีกแล้วนะพี่น้องเนาะพ่อๆกับซองเบาวแสนเมื่อน,นี้นะพี่น้องเนาะทางบ้านเดินทางลงมาที่บ้านอตอนนี้อยู่บ้านดงนาคำนะพี่น้องเนาะกำลังจะเดินทางเข้าไปเพื่อแหล่พี่น้องเยบ้านของน้องอุทัยเพิ่อนนะพี่น้องเนาะสิะะไปหาอันน้องมูนะพี่น้องเนาะที่ว่าเห็นในคลิปของทาง าสาบุญบ้านนะน้องพี่น้องเนาะพอดีว่าทามีทางแม่ยายตาน้องพี่น้งนองเอไปในฝากเงินมาให้กับทางโมแสนนี่เป็นสะพานบุญให้น้องพี่น้งนะองเนาะโมแสนก็ได้ซื้อข้าวซาอาหารแห้งน้องพี่น้งองเอผ้าพรมผ้าเท้ามุ่งมอนเนาะะเป็นชุดเกี่ยวกับของเล็กน้อยนี่แหละพี่น้องเอยเนาะแล้วก็มีใครมีอย่างน้ำแน่ที่โมแสนซื้อไปให้เพป็นในมื้อนี้นะพี่น้องเอยแต่ว่าทางโมแสนนะได้เสซตถามทางงานสาบุญบ้านนาเพี่นว่า เข้าไปตรงที่บ oh. ้านของน้องอุท so mm ัย hmm. พ like ันบาทพี่น้องเอ๋ยเนาะเข้าไปบ้านของน้องอุทัยแล้วก็แล้วก็ชาวเั่นกาเดียทั้งมาแสนสีเข้าไปฮอนบ้านน้องอุทัยแล้วก็เดียสีถาม์ามทางน้องอุทัยเพิ่นมาพี่น้องเนาะว่าเรื่อนของอันทางน้องมุกและมุไทร์นะพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ทางมาแสนกากำลังจะเดินทางไปนะพี่น้องเนาะเอาลงมาใกล้เชอดทา้งเวเข้าได้แหละแต่ว่า ขับรถก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าไกลพอสมควรเติบพี่น้องยอ้าวโตพี่น้องเนาะวันนี้ก็เดินทางลงมาคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางบอตาบอจิตพันติทุระมันนี่พี่น้อยก็ได้บ็ได้ไปน้ำกันเนาะก็ได้ได้อ่าหอบของมาคนเดียวเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวโตพี่น้องเอ้ยเนาะกะอ่าเข่าคลองก็เต็มพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะกะเป็นเงินของทางแม่ใายตาเนาะขอบคุณขอบคุณทางแม่ใายตาใดๆเด้อเนาะที่ว่า ซอยเนาะเรื่อง,องนเขาทำจำปาให้กับทางน้องมูพี่น้องไอ,อ้เนาะอ่าเพื่อนกะเห็นเห็นในคลิปของสมบุญเนาะที่ว่าเพื่อนอันลูกอ่าได้ลูกได้สามเดือนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าผัวได้มีนี่แหละพี่น้องไอ้เนาะเด็กทักทายสบายดีพี่น้องก่อนสบายดีเด้อนะพี่น้องเนาะ <c oughs> อ่าตอนนี้จะเข้าและพ,าะพี่น้ำนาะพีน่น้องเนาะก้อนแดดก้อนแห้งบอนี้พี่น้องไอ้เนาเพื่อนกะยุดตกอัอน หลายมือเติมแรกพี่น้องเยเนาะปั๊เราไปนเนาะเดี๋ยวโมเสสีเดินทางไปก่อนประเด็นพี่น้องไปไปพ่อกันดูเงินของทางน้องอุทัยเพิ่นเพื่อแหละพี่น้องเยตอนนี้ทางโมเสนก็ยังม่ได้ใส่อุปกรณ์อย่างเลยพี่น้องเยเนาะเพราะว่าเป็นไม้พวกไม้กันระสันอยู่ในบ่อรถของโนเสดตอนนี้ก็เอายากเราพี่น้องเนาะเพราะว่าเอารถเอาเครื่องเต็มอยู่นะพี่น้องเยเราพี่น้องเนาปั๊เข้าไปเบนภูเขาลุงกันดูดายเงินของน้องอุทัยเพิ่นพี่น้องเยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ทางมาแสนขามาฮอตเรือนของทางเงินน้องอุทัยเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอลยเนาะเดี๋ยวสีขาวไปหาเพื่อนก่อนเนาะมีคนอยู่เฮือนบ่เด้นาะพี่น้องเนาะมีคนอยู่เฮือนบ่พี่น้องเอลยเนาะวันนี้ข่ามาแต่ลุนเลยเข่าทั้งใดเดีนี่เนาะท่านพูดข่าได้บ่ได้เนาะพี่น้องเอลยวันนี้ข่ามาแต่ลุนเนาะ เฮือนซานเพิ่ herman, จ Omaha, จจนจนแล้วจนท,ทั่วพี่น <You> ้องเอ้งเนาะงามคักอีเด้เฮือนของทางน้องไทยเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันบ้านดังเก่าเพิ่นทางนี้กะได้อันอ่ามั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอถามเลยเด้ออันเฮือนน้องโมอยู่ไสเนาะฮะเจ้าอันบ่สิน้องโมน่ะเอ้ามาถึงทางแล้วใช่เนาะอันนี้โอ้ยตามหาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปทางไหเด้อนี่ว่เรทาอ่สบายดีเด้ออ๋อเจ้านี่สื้อมูเนาะโดยเออโดยโดยคีรเราจ้มา้ลงเป็นลุ่มพุ่นโดยอ๋ออันนี้อันนมย่างจาอันนี้นะมาเรืองไมลินอ่มิเมฮักบอโอ้โดยโดยอมน่ไปแล้วเอาม อ๋อผุนพาดูคนมานี่บ่โอ้บอแชนลงทางไปห้องตลาดลักแปดพูสบายดี้ำแมเจ้าโดยมีคนอยู่จะบอกเฮือนน้องไทยนี่ม่มมีบอจมอยบออืมพอหมแล้วสาน้อพีนองเนาะเออเอาอันนี้ให้ผุพาเมื่อเฮือนมุนเพื่อนพี่หน่อยขี่รถจ้างมาอกบ่บอ เออโดยโดยเอาเดี๋ยวเราจะไปเอารถกลอนตัดน really cool. ้องพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเพื่อนของทางน้องอุทัยเพื่อนลำพี่น้องเนาะมาอีกวันนี้สันเบ็ดเบ็ดเลยพี่น้องเนาะงามดีเพื่อนหลังใหไงขากิลีเนาะเพื่อนซาตงเพื่อนนะครัทางโมเสกกำลังข่าวมาโดนพอสมควรเลยน้องพี่น้องเนาะจนมาเพื่อนเพื่อนจนแล้วจนทั่วพี่น้องเอ๋หลังใไงหลังเตยดีเนาะพี่น้องเอ้ย มีครบบมดทุกติ่งทุกอย่างมาหน่อยเนาะพี่น้องเพลินไฟมีครบหมดเลยเนาะมิดใจม้อยอยู่พี่น้องเนาะคือสิบ่มีคนอยู่เฮือนดอกเนาะว่าสิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นกะมิดใจม้อยอยู่พี่น้อยเนาะมันมีคนอยู่เลยผมเป็นอยังเนาะมีแต่ว่าเฮาสิเข้าไปหากับทางอันอันลงมูเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะไปถามเบิ่งเรื่องราวเพิ่นก่อนพี่น้องแบบคนเป็นไปเป็นมาได้เดยเนาะพี่น้องเอ้ยทางโมเส็งเองกันยังบ่เคยอ่า สัมภาษณ์ตัวาถามไเพื่อนจ้าเตือนพี่น้องเนาะเห็นแต่ในคลิปของทางสมบุนบ้านนาเพื่อนพี่น้องเอ้ยไมาเดียวประชันสี่ขับรถจักไปก่อนเรื่องบุญนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะถึทางประเชันสีเข้าไปหาเพื่อนก่อนเนาะมาอ่าจึงน่าคือนาชานเพื่อนเป็นทีเหี่ยมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยป้าเจ้เนาะอันนี้บ่เฮือนเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนสีเข้ามาหอดเฮือนเพื่อนเองครับปุ้ยสมควรเติบพี่น้องเอ้ยูอนเนาาะะ à, oh, nhà cần tìm như này nó ui nào à thôi Huyền gần phần bọ này non như này bọ này nè nào, oh, nào còn <laughs> non như này, nó này nó anh hmm. à, là Huyền hươn, hương của hát bỏ mày đi ạ mày rồi ลูกสาวบ่อนี่นะโดยอาโตลูกสาวนอนได้กเดือนได้วรอเน,นี่นะอน,น่ะช่วงเดือนปลายได้ช่วงเดือนปลายบ่โดยอืมได้ช่วงเดือนปลายเนาะเฮ้เห็นนะบ่นี่เห็นนะบ่เห็น,นหนหหูน <c oughs> อ่ะจะเอออผู้นี้บ่ที่ว่าช่วงเมืองหนึ่งอันมาช่วงมาอันน้องอไทยอันที่ว่าถือพาน่ะเจ้าบ่ เออ,อ,เอดอยดอยดอยเป็นไดไ้เนาะคือว่าได้มาอยู่ที่ป่าด้นอะ่ะมันเพื่อนกันหลายคนดอยอันบัอออด,ดอันผัวไ,ได้จ้ะป้าป้าเลย,ยเอาโดยพึ่อ๋อไม่ว่าป้ากันแล้วเนาะป้าตะลุนนะบ่เนี่ยนะป้าช่วงออกไผ่เลย เอากิดเกิดลูกวิยเขาก็มาอยู่เพือนเลยเออเป็นเกิดลูกปุ๊บแล้วก็ป้ากันเลยโดยเป็นเป็นยังคือได้พากันนะนะเป็นไหลตีนไงไหลจ,จ่จาจูดเนาะเนาะชาจูดเฮือนจ่าจูดเฮือนโดยผัวไหนโดยบ้านไหนผัวนะบ้านโพนสว่างใต้บ้านโพนสว่างโพนสว่างใต้ ไปทางไหนเนาะทางอันแถวแถวหงหมอหน่อยดิพูนสว่างใต้อืไก่บ่เกิไก่เติบไก่เติบเนาะโอ้คือหลังจากที่คลอดลูกออกมาลูกปวัวเหมาะกรเผินกะบะเพื่งแบบพิสกันพิสกันกบับปัวใช่ป่ พีดกันเรื่องพีดกันเรื่องอย่างนอออันน่ะเหาะที่อางผัวหนีตายเวเขาก็บผัวหัวนอว่าอันนั้นมันเป็นไข้แล้วมันเป็นเขากับวัชพยาบุ๋วซื้อยามาหากินโดยซื้อยามาหากินแล้วก็หายเข้าหายเขาว่าอีนี่เป็นไข้โดยแต่ชัวร์ผมมีเงินให้ให้ซื้อยาให้มันกิน ฮากไปแจ้งเนียเสแล้วขอเฮากก่เคยเลี้ยงเขื่อนเนาะเกิดลูกคูครูใหญ่กต่ฮากก็หายเราเลี้ยงอ๋อมีมีสองไร่สองคนนะบ่อนเนี่ยดยลูกสองคนแล้วดยเออมีลูกสองคนเนาะดยอ,อืมแ<ด>บบนี้นะคือสาเหตุนี่พี่เทียนกันเรื่องนี่บ่เร<ด>ื่องลูกนี่บ่<ด>อตอนนี้บ่ะปู่หาเราอยากไกล้เราอยากใกล้แหละ แล้วน่ะสิเอาเงินในห้องน่ะ3ามล้านแล้วห้องบว่เอาหอบว่เอาบปในห้องห้องเงินแบบพ่นหนะาบ่อก,กับเนี่ยพันนะ่นะชิปไปหายนอเพ่นอยู่ในอยู่ปากเซอยู่ปากเซแหละแล้วชิคายีนในหาต่อเลได้แล้วประมาณ5าล้านบนดนห้องางินบัดน,นห้องกับห้าเง,งินมาเลยเฮากกอืห้องกับไปขอทานอยู่วัดบ้านพุสว่ษษางใต้แต่ละสิน อ่าตัวแรกนะปูสีเอาไล่มาได้ปูสีฮับเลี่ยงแต่ลูกของงานนะแต่เข้าบ่ห้เอาพอแม่เข้ากบมีเช่าเห็ดยังเจ้ากะเถ่าแล้วโดยโดยบันนีแต่เข้ากบพิษกันเขากะบเถึกกันเน็คบันนีไล่เรื่องนะตอนนันไล่ตีเอาดิคือพัวไล่ตีเนาะโดย ทั้งปูทั้งยาอะไหลัดตีเนาะเอาทางว่าใช่หลัตีเนาะเพิ่นเพิ่นอยู่ใช้อันปูยาอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นบ่โดยอยู่บ้านเพื่อนชาวใต้ไปเลยอืมแต่เมื่อกี้ก็เลยมามาอยู่นี้บ้านีเนาะมาเพื่อนหลังนี่ได้ซะเพื่อนรังนี่หาของของพอเลี้ยงของพอเลี้ยงแต่มาใส่ยู่ก่อนโดยเออ ใส่ยู่นี่กับลูกวันนี้เนาะลูกันยังน้อยอยู่วันนี้เนาะดูอืมตอนแรกนะว่าสิให้ให้ปูเลี้ยงเนาะให้เพื่อนสิเอาเงินให้สิบ่เพื่อนสิเอาให้แล้วเหาน้ำเปลือกมาเอาอืมให้น้ำเปอยากเอาเหาจากเลี้ยงอืมเพราะว่ามันเป็นผู้หญิงเด้ ว่าเป็นลูกลูกกับลูกเฮาเนาะถึงที่ยากปันใดกับเฮากับยากเบิ่งเพิ่นคือเก่าเลยเนาะเขาแน่ลูกเฮาเนาะเอออเาวันนี้นะคันมันว่าให้ให้ปูแล้วไปแล้วนะเพิ่นสิทําเรียงกยางบัดนี้คือคืออยู่นําเพิ่นเลยฮะเพิ่นสิไปขายตอกเอาเพิ่นสิไปหาน่อเพิ่นอยู่ปากซีอ๋อแบบว่า อันปูสีห้ามเอาแล้วกับคนสีเอาไปให้น้องตโตแล้วกับคนสีเอาเหมือนให้เนาะโอ้ข้าวปลาคนสีเอาให้ก้นนะข้าวปาไปทำโอเมะข้าวก้นข้าไปลาข้าวปาฮุบลูกมาพิษเลยข้าวกะขาว่าอยู่ต่อกะอยู่ต่อกะพิษกันคือเก่าอืมเป็นเนืนี้เนาะอันนี้พี่น้อยเนาะคือเรื่องเล่าอนี่ สาเหตุท no ี man, like this, so so ่ว right. like ่าในมาพี Somewhere ่กับนอนพิเทียงกันเรื่องนี้เนาะก็เลยพาลูกมาอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้พาต่อลูกหน่าผู้นี้ผู้หญิงแต่ว่าผู้ก่อนน่ะผู้ชายเนาะหญิงหญิงคือการนี้หญิงมือสองคนเลยเอเอได้จากปีได้พูดนั่นนะได้สองปีสองปีบ่หออืออยู่อยู่ลำพายตอนนี้นะ อยู paid, <um ่นในแม่เลี้ยงอ๋อบันแรกจะรูปแรกลูกนี่บันแรกมีภัยอยู่น้ำปูน้ำงาเนาะด้วยอือออโดยโดยก็คือลูปพวนนี่กะเพื่อนว่าวชี้กะเพื่อนกัไปน้ำทั้งพ่อทั้งแม่เพื่อนว่าเพื่อนกพอมพ่อพ่อแม่เพื่อนพุทธเพื่อนกับวันไรว่าบอกว่าลูกเขาเขาแบบว่ากะสิเบิ่งแง่งเองที่อ่ะนะออเพื่อนว่าวแบบนี้เนาะ มีแต่ว่าหายหายคนไปรถจีบบอแต่ว่าคณะไปไหายคนอ่ะคลายปันกันเอาคลายปันกันยังเอาเสีเอายังว่าเจ็บกบดีเจ็บน้ำอีู่บนน้ำกาปล่อยเขาตายอียยกซ้ำอโอ้ลูกผัวอะไรโดยอ่าเป็นเป็นอะไรโอ้ยเนาะแม่เขาเจ็บท้องเ,อเอน,อนีเ่ยเขาก็ยังไปหาไอ้เขาเขาอยางไปหาเราเจ็บท้อ,ทอง เขาหูหู่าเขาเจ็บท้องเนาะอืมเขาอยากไปหาแล้วตอนที่ว่าอยู่นัากันเด็กี้น่ะว่ากันเ็หยังจานน่ะเป็นเบี้ย่างยเนาะไปหาหรอกเก็บปองเบียปองเบียปองเบียเอามาขายนี่บ่อ๋อปองเบียแบบแบบประเภทแบบพวกกระปองเนาะเอามาขายพอได้ซื้อเข่ากินบ่ไม่ได้เห็ดหน้าบ่จ้ะบ่อืมบ่ได้เห็ดหน้าเลยเนาะ ลูกเพิ่นกำลังเป็นตะแพงเป็น,อน้องเลยเนาะอืมแบตบอันเครื่องไส้ไอของซอยของน้องเพป็นได้สิมีอย่างแน่อันมีแตเครื่องมีเครื่อง,งนุ่นนนงบ่งเพป็นกินนุ่มกินอย่างแบบไหนอันนี้นะอันกินนุ่มเองนุ่มแม่เองเนาะอ๋อแบตบเข่าได้สิเข่ากินเข่าเหนียวเงินมากอ๋แบบอโดยโดย còn này ăn khó nia hao nhâm hai phân bò Được. Ờ này là ăn kín... ăn nôm bò rồi ăn ờ... nôm nó rồi rồi áo dài thì chị anh trai anh trai bao nhiêu tuổi rồi nè anh trai ba Ờ ba tuổi anh trai ba mươi ba tuổi nó trai ba mươi ba Ờ อเดี๋ยวทั้งมจันชิเขามาหาเพื่อนใหม่แล้วพี่น้องเนาะอ่ก็คือว่าเขามาหอดอยู่มองข้าเพื่อนใดเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวให้ทั้งแม่เพื่อนเอานุ่มให้ลูกเพื่อนกินก่อนให้เพื่อนชาวเงงเงี้ยก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องเอาของมามอบให้มาหนีิพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็จะถามทายเพื่อนใหม่พี่น้องเอ้ยคือตอนนี้เขากลับมาหอดถึงเงินถึงซานเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเาพี่น้องเนาะอ๋อตัวเพมันกลับมาอาศัยอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาต้องพี <faced> <spe> ่น้องน้อกัดสำหรับคลิปนี้ทม์โมเชนสิได้เขาตัวจบคลิปไปสำเนียงสกอร์เด้อพี่น้องเด้อเนาะติดตามเนาะพี่น้องเอ้ยติดตามในคลิปต่อไปน้อพี่น้องเนาะงที่ทำโมเสนสิได้เอาอุปกรณ์เครื่องออกมาก่อนบบดนี้พี่น้องเอ้ยพอดีว่าเขาได้ถามเพื่อนเด้อเนาะพี่น้องนาองมาหอดนะกันอยากถามได้เพื่อนเด้ใช่ไหพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กะจูทีนะเพื่อนอาจารย์เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เขาสิได้แก้เครื่องแก้ของนะก็ย่อไปเพป็นก่อนบบดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยน้ำเดินน้าพี่น้องเอ๋ยเนาะทำโมเสกเดินทางกลับมาคนเดียวมื่อนี้กับพี่น้องเอ๋ยเนาะะเดินทางกลับมาหาทางหลงมลูเพราะว่าทางไม่ใ่ตาแล้วเพื่นได้ทำเพิ่งขับชมทางคลิปของอันสาบ,บุญบานน้านนาเนาะเพื่นกัให้าทางโมเสกเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ๋ยเนาะกัได้หาซื้อข่าวซีน,น่ามาให้เพื่อนมื่อนี้พี่น้องเอ๋ยนะเนาะทำเพิ่งในคลิปต่อไปน้าพี่น้องเอ๋ยเอาสทาบคลิปนี้แล้วพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสทาบคลิปนี้ คอยทุกท่านน้องโซลีอยู่ดีมีแห้งปัสสาวะสู่คนพี่น้องทางมาแทนอ่าจะได้ขอบโตจบคลิปใบเพียงสำนีเด้อพี่น้องเลยเนาะอ่าก็จะกาวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเลย